สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูกันนะคะว่าเลิกงานแล้วนะคะ เกือบ สองทุ่มครึ่งนะคะ ธรรมศาสตร์แฟร์ยังมีอยู่ไหม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาบอกนะคะ ว่าเลิกงานแล้วมางานแฟร์ได้หรือเปล่าทุกคนมาได้จ้ะงานยังไม่เลิกจ้ะตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวนะแนนพาไป
ที่จอดรถนะคะก็ยังมีอยู่ค่ะ มีคนเข้ามีคนออกอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เดินเข้าไป โอ้โฮ ชื่นใจมากเลยค่ะ บอกเลยว่าร้านที่อยากกินหลายๆร้านนะคะ ยังเปิดอยู่เลยค่ะ โอ้โฮ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรยังเปิดอยู่บ้างนะคะ ทั้งจ้อปู ทั้งไข่ปลาเจ้าดังนะคะ ไปยืนรอไข่ปลาแป๊บนึงแต่ไม่ไหวค่ะ เพราะว่าแถวยาวเหลือเกิน เดินไปหมูกรอบก็ยังมีอยู่นะคะ สองทุ่มครึ่งเกือบ 3 ทุ่มเนาะ ก็ต้องจัดสักหน่อยละค่ะ เป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ ยังไม่ได้รับประทานอาหารเย็นเลยจ้าเดินไปคนยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่างานเนี่ยเขามีถึงวันที่ 29 นี้นะคะ ถึงแค่วันศุกร์นี้เท่านั้นค่ะ ผลไม้อะไรก็ยังมีอยู่นะคะ เราสามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้เลย มีเพื่อนเดินเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วบางซอยนะ แน่นขนาดค่ะ บางซอยก็ยังพอแบบโฟลว์เดินได้นะคะ ตรงนี้ จะกินอะไรนะคะ จะอะไร จะดื่มอะไร จะกินอะไรมีหมดค่ะ ที่ธรรมศาสตร์แฟร์ของเรานะคะใครที่ยังไม่ได้มานะคะ มาได้เลยค่ะ ยังไม่ว่างไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าต้องมาเลยนะคะ เลิกงานก็มาได้ค่ะ นี่เลย มีทุกอย่างนะคะ จะมีแค่บางร้านเท่านั้นที่หมดค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูโซน TikTok นะคะ เขาก็ยังมีขายอยู่ค่ะ
กินเหรอ
มังคุดคัดก็มีนะคะ แล้วก็นี่แนนแวะกินขนมจีนก่อนค่ะ เพราะว่าหิวมาก ตอนนั้นประมาณ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแวะรับประทานอาหารตรงเวิ้งนี้นะคะ อร่อยค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ วันนั้นแนนกินเป็นขนมจีนนะคะ 50 บาทค่ะบุฟเฟ่ต์ผักนะคะ
ทุกคน
แล้วก็เป็น กระเพราถาดค่ะ 50 บาทเหมือนกันค่ะ นี่เลย แล้วก็โชว์ลีลาการรับประทานขนมจีน ไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนั้นหิวมาก ขนมจีนที่นี่นะคะ เขาก็ใส่แบบตีนไก่นะคะ ซึ่งเขาแบบลวกมาแบบ มีความเปื่อยนะคะ กินแบบตรุบดูดปุ๊บอย่างนี้ได้เลยนะคะ แบบว่ากินง่ายมากเลย เป็นตีนไก่ที่กินง่ายนะคะ นี้นั่นสั่งเป็นขนมจีนน้ำยากะทินะคะ เขาก็มีตีนไก่ให้ แล้วก็มีเหมือนเป็นไข่นะคะ ไข่ต้มอีกนะคะ 1 ฟอง ฟินมากเลย แล้วก็น้ำยากะทิเนี่ยเขาก็จะมีลูกชิ้นให้นะคะ 2 ลูกค่ะ แล้วก็ขนมจีนก็อิ่มกำลังดีนะคะ ใส่พวก ถั่วงอก ใส่กะหล่ำปีซอยไปนะคะ อันนี้ของแฟนนะคะก็จะเป็น กระเพราถาดค่ะ 50 บาทเหมือนกันนะคะมีน้ำซุปให้ด้วยค่ะ
คนเมื่อกี้กินเสร็จแล้วกินขนมจีนอร่อยมากจานละ50 บาท แล้วเธอกินอะไรนะ กะเพราถาด กะเพราถาดก็50 บาทเหมือนกัน2 จาน100 บาทนี่คนเยอะมากเลยตอนนี้ ประมาณ สองทุ่มสี่สิบ นะคนยังเต็มอยู่เลยอะ เต็มเลย คนเต็มมาก คนเต็มอยู่เลยค่ะ ก็คือมาได้เลิกงานเราก็ยังมาได้นะคะทุกคน คนยังเยอะอยู่มาก
ตอนนี้ภารกิจของเรานะคะ เราก็จะเดินตามหาน้ำลำไยนะคะ แล้วก็น้ำใบเตยนะคะวุ้นมะพร้าวให้ลูกสาวค่ะ เรามาเจอน้ำใบเตยวุ้นมะพร้าวของลูกสาวนะคะ
เอาวุ้นใบเตยหนึ่ง
ลูกสาวชอบดื่มนะคะ
เจาะเลยค่ะ
น้องยาดา น้องลียานะคะ จัดไปเลยจ้า ในที่สุดก็ได้ดื่มนะคะ แก้วละ 20 บาท ชื่นใจมากๆเลยค่ะ และเราก็มาต่อกันที่โซน TikTok นะคะ โซนนี้ก็ยังเป็นโซนที่ฮอตฮิตเหมือนเดิมนะคะ คิดว่ามาดึกขนาดนี้ต้องได้กินกล้วยปิ้ง แล้วก็หมี่คลุกแน่นอนนะคะ เราเดินเข้าไปแล้วจ้า ไปเจอร้านทะเลเดือดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นะคะกล่องละ100 บาทนะคะสำหรับใครที่เป็นสายทะเลเดือดนะคะ อยู่ข้างๆกับกล้วยปิ้งเฉยฉ่ำแฉะยังไงวันนี้ฉันต้องได้กิน จริงเหรอ ทุกคนต่อแถวสิจ้า อันนี้คือบรรยากาศ3ทุ่มกว่าเหรอ ใดๆคือแถวยังยาวขนาดนี้นะจ๊ะ ท้อแท้ไปแล้วหนึ่งค่ะ โอเค ไม่อนุมัตินะคะ เพราะว่าง่วงนอน <chuckles> พรุ่งนี้ทำงานเช้าอีกนะคะ โอ้โห ร้านดังๆก็คือยังคงต่อแถว อุ๊ย หมี่คลุกไก่ฉีกไม่มีคนเลยอะ ดีใจจะได้กิน ป๊าด หมดแล้วนะคะ พรุ่งนี้เปิดรับคิว 15.40 น.จ้ะ อดจ้ะ หมี่คลุก everyday นะคะ ก็อดเหมือนเดิมจ้ะ หันมาดูขนมหม้อแกงสมอไทย แล้วก็แบบขนมจากเขาย่างกันใหม่ๆค่ะ ก็ซื้อไปฝากลูกๆสัก1กลุ่มนะคะ เป็นขนมหม้อแกงไข่ของโปรดค่ะ แม่ค้าน่ารักมากๆเลยนะทุกคน กิริยามารยาทเรียบร้อยน่ารักสุดๆเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าขอบคุณค่ะ แบบยินดีที่แบบอุดหนุนนะคะ อะไรอย่างงี้ด้วย ข้างๆก็มีน้องเต่านะคะ ใครที่ยังมาตักปลากันนะคะ หรือว่าอยากจะมาให้อาหารเต่าเนี่ยก็ยังมีอยู่จ้ะ ตรงนี้เป็นมุมมะม่วงนะคะ มะม่วงมีตั้งแต่ถุงละ10บาท 15บาท อันนี้มีขายหมดเลยจ้ะ 3ทุ่มก็ยังไม่เก็บนะจ๊ะ ต้นไม้ก็ยังคงยืนต้นนะคะ รอคุณไปซื้ออยู่ ขนมปังพวกครัวซองอะไรพวกนี้ยังมีอยู่นะจ๊ะ ชิ้นละ10บาทอะ และสิ่งที่เราตามหาอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำลำไย 20 บาท เจ้าดังใน TikTok ยังไงฉันต้องได้กินวันนี้เนื้อจุกๆนี่แก้วละ 20 บาทนะจ๊ะ จัดมาให้ลูกๆด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเป็นถุงนะคะ ซื้อใส่ถุงมาให้ลูกๆด้วยก็ 35 บาทค่ะ มีเนื้อลำไยจุกๆนะคะ แบบกรอบๆเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ ตรงนี้ถ้าหากว่ามาประมาณ3ทุ่มกว่าก็จะมีความหมดบ้างขนมท่งขนมถ้วยหมดแล้วนะคะ แต่นี่ขนมป๊อปคอร์นของเรายังมีอยู่นะคะ
ขนม
นั่นก็ซื้อมาฝากลูกๆเหมือนกันค่ะ นี่เรากำลังจะเดินกลับแล้วนะคะ ตรงจุดนี้ก็ถ่ายให้ดูว่ามันยังมีของกินอยู่เยอะมากทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเลิกงานนะต้องมาเลยนะทุกคน เหลือเวลาอีกแค่3วันเท่านั้นนะ ก็คือวันพุธพฤหัสศุกร์นี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมมากันนะคะ ธรรมศาสตร์แฟร์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ ถึง 29 นี้นะจ๊ะ
และเราก็กำลังจะกลับแล้วค่ะ สรุปก็คือ 3 ทุ่มครึ่งตอนนี้ยังมาได้นะคะทุกคน คือตอนนี้แนนอิ่มมากแล้วก็เริ่มหนังท้องตึงหนังตาเริ่มหย่อนแล้วค่ะ ของยังขายอยู่เยอะมาก มีแค่แบบหมดอาจจะเป็นบางร้านนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือมาได้ สรุปว่าคือใครเลิกงานมาได้ ค่ะธรรมศาสตร์แฟร์ถึงวันที่ 29 นี้แค่นั้นนะคะ วันศุกร์นี้นะ
ยังไงวันนี้แนนต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคน บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จุ๊บๆ